สวัสดีครับ วันนี้จากร้าน Tora Tire shop นะครับ วันนี้มีลูกค้ามาจัดเซตโปรโมชั่นนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นที่พวกผมจัดขึ้นมาในเดือนพฤษภาคมละกัน เป็นล้อแท้ Konig ครับผม คู่กับโตยาง Toyo TR1
ยางมันปียี่สิบสามสัปดาห์ที่หกครับผมใหม่มากยางใหม่มากหนึ่งเก้าห้าห้าสิบห้านะครับ ล้อรัดคู่กับเอ่อเป็นล้อ Flow Forming Konig Dekagram นะครับผม ล้อ Konig อะไรก็ได้ครับผม Konig อะไรก็ได้ รัดเนี่ยล้อพร้อมยางเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นเดือนนี้ครับผมแถมให้เลยล้อล้อ Kyo-ei ครับผม แถมให้เลยครบเลย สิบหก ตัว ครับผมน็อตล้อ Kyo-ei จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ Made in Japan แท้ แถมให้มูลค่าประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แถมให้ฟรีเลย ราคานี้คือไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับ ก็คือจ่าย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ครับผมครบเลย แต่ถ้าเป็น Enkei ก็เพิ่ม หนึ่งพัน บาท สำหรับ Toyo นะครับ มีไม่เยอะนะครับ จำนวนจำกัดมากๆ บอกเลยว่าถ้าสนใจอยากได้ของแถมขนาดนี้ ก็รีบทักเพจมานะครับน็อตล้อก็เป็นมีทั้ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ครบๆ มีจำนวนจำกัดนะครับ ไม่เยอะ ผมบอกเลยไม่เยอะ อ่ะ สเปค Dekagram นะครับ สี Red Bronze เป็นสเปค สิบห้า กว้าง เจ็ด off ยี่สิบแปด บอกเลยว่าใส่ city สบายๆนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีจอนตอนจบงานว่าจะเป็นยังไง ไปไปดูกันครับผม โกมาจบงานแล้วนะครับ ก็เป็นล้อเซตนี้เป็นเซตโปรโมชั่นล้อแท้ Konig แล้วก็รัดกับยาง Toyo TR1 ล้อเป็นสเปค สิบห้า กว้าง เจ็ด off ยี่สิบแปด นะครับผม ยางเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า ปี ยี่สิบสาม นะครับ ครับผม ก็ราคาชุดเนี้ย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น น็อตล้อบอลสั่นครบนะครับน็อตล้อที่แถม ขอขอแบบขออวยหน่อยอ่ะ เป็นน็อตล้อ Kyo-ei นะครับผม ก็แถมให้ครบหนึ่งชุดนะครับ ผมบอกเลยว่ามูลค่านี้ก็น่าจะมี พันกว่าบาทละกัน ประมาณนี้ครับผม ก็แถมให้เลย มีจำนวนจำกัดนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ก็น็อตล้อ Kyo-ei ก็เป็นสีดำนะครับ ผมก็จากที่ลองใช้มาก็ก็โอเคมากๆเลยนะครับ เกลียวค่อนข้างดีมาก เกลียวบอกดีเลย ครับผม ก็แถมให้ไปในราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ล้อเดิมก็ turn ได้ครับ มีอะไร turn ได้หมดล้อแม็ก จัดไป เดี๋ยวเดินรู้รอบข้างก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง off ยี่แปดก็แน่นๆนะครับ นี่ตัดทรงนิดหน่อยหล่อเลย หล่อแน่นอน ก็เป็นสี Red Bronze นะครับ สีน้ำตาล ก็ใครสนใจนะครับ ทักเพจมาที่ Tora Tire shop ได้เลยนะครับผม Facebook Tora Tire shop หรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ด้านล่างนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับจำนวนจำกัดนะครับ มีไม่เยอะ มีทั้ง หนึ่งจุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ได้ทุกรถ เดี๋ยวยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ